สวัสดีค่ะ
จ้าง
วันนี้ค่ะมาสวนของป้านะคะ เจ้าของสวนค่ะ นะคะ เรามาดูการทำเตาเผาถ่านกันนะคะ ทุกคนถ่านที่ทุกคนเห็นไหมคะอันนี้ไม้อะไรป้า
วัวท้าเนี่ยนะ
นี่หัวถ่านเนาะ
วัวท้าจึงท้านั่นดูตานู
อ๋อ อ๋อได้ค่ะ เดี๋ยวตามไปดู นี่นะคะอันนี้เตาเผาถ่านนะพี่ศักดิ์ถ่ายไว้เลยจ้ะแล้วก็เดี๋ยวเราไปดูถ่านกันนะคะ
เออท้าเนี่ย
วันนี้ใช่ไหมคะถ่านที่ใช้ประโยชน์ได้ใช่ไหมมะ
เอออะไร
จ้า
นี่เนาะอันนี้ไม้อะไรมั้งคะ
ไม้ลองกอง
ไม้ลองกองเนาะ แล้วก็จะได้หน้าตาถ่านมาเป็นอย่างนี้นะคะ ทุกคน อันนี้นะคะ มาขายกิโลเท่าไหร่นะคะ
กิโลครึ่ง20 บาท
กิโลครึ่ง20 บาทก็ถือว่าถูกนะคะ
เนี่ยมันเยอะ
เผาเดือนละ1 ครั้งโดยประมาณใช่ไหมคะ
ค่ะ
เดือนละ1 ครั้งนะคะ ก็อันนี้คือได้จากการเผากี่ครั้งคะ หรือครั้งเดียวหรือสองครั้ง
ครั้งเดียวครั้งเดียว
ครั้งเดียวก็ได้เป็นกองมาแบบนี้เนาะ ทานกับทุกคนใช้ประโยชน์ได้หลายอย่าง
เจ้าทุกกันไหน